ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมของสเต็กหมูพริกไทยดำนะคะ เมนูนี้แฟนทางบ้านขอป้ามานานแล้วล่ะ วันนี้ก็เลยจัดให้เลยนะคะ ก็จะมีน้ำสะอาดนะคะ หรือว่าน้ำต้มสุกก็ได้ เนื้อหมูนี้เลือกใช้ส่วนไหนก็ได้นะคะ วันนี้ป้าเพชรซี่ใช้ทั้งส่วนสันคอ แล้วก็ส่วนของสะโพก สะโพกหมูนะคะ เพราะว่าป้าจะชอบกินอันนี้ ส่วนคิดจะชอบกินสันคอนะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศเนี่ยป้าใช้วันนี้ประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะ ก็แล้วแต่จำนวนของหมูของเรา ว่า เราทำกี่ชิ้น นะคะ แล้วก็ซอสหอย ซอสหอยนี่ป้าก็ประมาณ สามสี่ ช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็พริกไทยดำบุบเนี่ยตามชอบเลย เพราะว่าเมนูเราก็คือสเต็กพริกไทยดำบุบนะคะ แล้วมายองเนสประมาณ สองสาม ช้อนโต๊ะ เกลือ ประมาณนะคะ ประมาณ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแฟนทางบ้านจะทำกี่ชิ้นนะคะ ประมาณ ครึ่งช้อนชา โรสแมรี่ ถ้าไม่มีแบบสดให้ไปซื้อแบบแห้งตามห้างเขามีนะคะ ในขวดก็จะเป็นขวดเหมือนขวดอ่ะพริกไทยนะคะ เหมือนขวดพริกไทยอ่ะนั่นแหละ เขาจะมีขวดแบบนั้น หรือว่าใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าใส่มันก็จะหอมนั่นเองนะคะ แล้วก็น้ำมันงา ก็ส่วนผสมของเราก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเตรียมหมูเราก่อน โดยการที่ เอาหมูของเรานี่ค่ะ มาสักๆนะคะ ใช้ส้อมแบบนี้ นี่สักสักสักไปเลยนะคะ ให้ทั่วๆ เพื่อให้เครื่อง ของเราเข้าลงไป ในหมูทุกอุณหภูมิของหมู อีกอย่างก็จะทำให้หมูสุกง่ายด้วยนะคะ นี่ค่ะ สักๆไปเลย ก็เอาชิ้นใหม่มาเลย ก็ทำทุกชิ้นเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราเตรียมหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเอาเนื้อหมูของเราลงใส่ไปในภาชนะของเราเลยนะคะ นี่ ใส่ลงมาเลย และตามด้วยมายองเนส แล้วก็ซอสมะเขือเทศ ก็คือใส่ส่วนผสมทุกอย่างเลยค่ะ เกลือ ซอสหอย นี่ใส่ลงมาเลย ทำไมเราต้องใส่หมูก่อนนะคะ เวลาเราคลุกนะคะ เราเอาก็ตามด้วยพริกไทยดำบุบ แล้วก็น้ำมันงา เวลาเราคลุกเคล้าเขานะคะ นี่นี่ จะได้ซึมซับเข้าไปในเนื้อหมูของเรานั่นเองค่ะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าเลย ตามด้วยโรสแมรี่ของเรา เวลาเราขยำเขาเนี่ยค่ะ ขยำขยำอย่างเงี้ย กลิ่นโรสแมรี่เขาจะได้ไปคลุกกับเนื้อหมูของเรา จะได้หอมหอม นี่ใส่ลงไปเลยให้หมดเลย โรสแมรี่นี่แบบแห้งนะคะ ตามห้างอ่ะอีตรงช่วงอ่ะพริกทงพริกไทยนะคะเขาจะมีขายนะคะ ขวดขวดหนึ่งไม่ไม่ไม่กี่สิบบาทนะคะ แต่โอ้โหใช้คุ้มเลย เพราะว่าเราใช้เราไม่ได้ใช้เยอะนะคะ นี่ค่ะเขาคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเลย นี่ แล้วก็หมักทิ้งไว้นะคะ อย่างน้อยที่สุดครึ่งชั่วโมงนะคะ ยิ่งหมักนานยิ่งเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ ป้าเพรชชี่ก็จะหมักทิ้งไว้ เราก็ หมักทิ้งไว้จนกว่าเราจะมาทำกินนะคะ แต่ถ้าใครหมักค้างคืนไว้นะก็แช่ตู้เย็นนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้หมักค้างคืนหรือว่าหมักหลายๆชั่วโมงเนี่ย หมักไว้ข้างนอกก็ได้ค่ะ นี่ก็ทิ้งเขาไว้เลย หลังจากที่เราหมักหมูของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะป้าเพรชชี่ก็มาตั้งกระทะนะคะ ป้าเพรชชี่ก็จะใส่น้ำมันลงไป แฟนทางบ้านถ้ามีเนยก็ใช้เนยแทนนะคะ ช่วงนี้ให้ใช้ไฟแรงนะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ พอให้แบบว่า นั่นกระทะนิดๆนะคะ ช่วงที่เราเอาหมูลงนี้ให้ใช้เป็นไฟแรงเลยนะคะ ไฟแรงจัดเลย ทีนี้ก็ เอาหมูสเต็กของเราลงไปเลย พอหมูลงแล้วนะคะ ให้หรี่เป็นไฟ กลาง กลางไปหาอ่อนนะคะ หลังจากนั้นให้ใช้ฝาปิด เราจะอบเขา กลางไปหาอ่อนนะคะ อย่าไปใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวหมูจะไหม้ ไม่ใช่หมูค่ะ สเต็กเราจะไหม้ แหมเรียกซะหมูเลย <laughs> สเต็กเราจะไหม้นะคะ ทีนี้เราก็อบเข้าไป ตอนนี้ค่ะ ใช้ไฟอ่อนไปหากลางเลยนะคะ คือตอนเอาหมูลงครั้งแรกนี่ให้แรงจัดเลย อันนี้ก็หรี่เป็นไฟอ่อนกลางแล้วก็อบเข้าไป สักสิบนาที ส่วนน้ำราดสเต็กของเรานะคะ เราก็เอานี่ค่ะ เครื่องที่หมักอยู่นี่นะคะ ให้เทน้ำผสมลงไป แล้วให้เราเอาไปเคี่ยว เราสามารถเติมซอสหอย เติม มายองเนสอะไรเพิ่มได้เลยนะคะ หรือใครจะใส่ผงหมู ผงปรุงรสหมูเพิ่มได้หมดเลย นี่ค่ะน้ำราดสเต็กของเรา ใครอยากให้น้ำราดมีสีสันแดงๆนะคะ นิดๆนะคะ ก็สามารถใส่ผงปาปริก้าเพิ่มได้ นี่ค่ะ เขาก็จะออก ให้มีรสชาติหน่อย ไม่จืดไม่ชืดเกินไป ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ใครจะใส่น้ำมันหอยเพิ่ม ได้เลย นี่เราก็ลงไปเคี่ยวเลยค่ะ เคี่ยวในหม้อในไฟเลย เคี่ยวเป็นไฟ ไฟกลางๆนะคะ อย่าไปใช้ไฟแรง ค่อยๆเคี่ยวเข้าไปค่ะ เดี๋ยวให้เขาเดือดก่อนแล้วค่อยชิมรสนะคะ ปรุงรสให้ได้ที่ พอเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ให้เราชิมรสเลยค่ะ เหลืออะไรปรุงเพิ่มเลยนะคะ ไม่ ไม่ค่อยนัว ใส่ซอสหอยเพิ่ม ใส่เกลือเพิ่ม ได้เลยนะคะ คือปรุงรสให้ได้ที่ของเรานะคะ เอาตามที่แฟนทางบ้านชอบเลยนะคะ นี่ ค่ะ แล้วก็ชิมรส โอเค นัวแล้ว พอดีแล้ว กลมกล่อมแล้ว โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำราดของเราทำไม่ยากเลยนะคะ นี่ปิดไฟละ หลังจากทิ้งมาประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ให้เร่งไฟเลยนะคะ เร่งไฟแบบว่าแรง แรงจัดเลย นี่ เร่งไฟแรงจัดเลยนะคะ ก็ครอบไว้สัก สองสาม นาที หลังจากเร่งไฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ ให้เรากลับด้านหมูเลย เห็นไหม น่ากินไหม นี่ค่ะ กลับด้านเลยนะคะ พอกลับด้านหมูหรือว่าสเต็กของเราเสร็จ ให้หรี่เป็นไฟกลางเหมือนเดิม ไฟกลางไปหาอ่อนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ครอบไว้เหมือนเดิม แล้วก็ทำเหมือนขั้นตอนแรกเหมือนเดิมค่ะ หมูของเราเขาก็จะสุกทั้งสองด้านนะคะ นี่ค่ะ ก็ทิ้งไว้อีกสิบนาทีเหมือนเดิม แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เหมือนที่ป้าทำให้ดูเมื่อกี้ค่ะ หลังจากที่สเต็กของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยค่ะ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาราดเลย นี่ แล้วก็จัดแต่งจานตามชอบเลยนะคะ แล้วนะคะ สเต็กพริกไทยดำของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับผักฮ่องเต้ผัดใส่พริกหวาน
อืม
เมนูนี้น่าจะถูกใจลุงคริสนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ มาชิมด้วยกันค่ะ
ชิมกันนะครับ
ชิมก่อนดูซิลุงคริสว่าไงซอส
โอเค
คือซอสเขาเนี่ยปรุงรสตามชอบนะคะ ใครจะใส่ผงนัวลงไปนิดๆก็ได้นะคะ
อืม
จะใส่ผงปรุงรสหมูก็ได้ เอาที่ชอบเลยค่ะ เอาที่เรากินเลย เป็นไง อือหือเดี๋ยว ลองกัน
อืม
ซอส
อืม
ไม่รู้จะถูกใจฝรั่งหรือเปล่า ว้าวข้างในดูค่ะ
Oh wow.
นี่ สุกดีมากเลยเห็นไหมควันยังออกมาเลย
Oh wow. Surprise.
เหรอ
Good. Mm.
เนี่ยค่ะ แฟนทางบ้านขอมานานแล้วค่ะ ป้าก็ทำเมนูนู่นนี่ อันนี้จะใหญ่ไปปะเนี่ย
Wow.
อืม
Nice.
เออ
Mm, really good.
อืม อร่อย
I like that. Second. Mm.
หมูทำแบบที่ป้าทำให้ดูค่ะจะสุก
Perfect. Mm. Num. Wow. Oh, it's a good steak.
ใช่ไหม
<laughs> Oh, really good.
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญด้านสเต็กค่ะ confirm
Nice.
น้ำราดก็ทำอย่างที่ป้าทำให้ดูอ่ะ อืม อร่อยเนาะ
Santa Fe เป็นชายอยู่
ลุงคริสบอกซันตาเฟ่อาย นี่เขาก็มาด่าฉันหรอก แต่ก็คำดูยักยัก no impossible สุกดีมากเลยเลย
Mm.
เลิศ กินนะคะ ต้องกินกับพริกไทยดำนะคะ มันจะแบบว่าเผ็ดนิดๆ พริกไทยดำนี่เป็นยานะคะ นี่เขี่ยใส่ไปเลย
Mm. Nice. With the rosemary.
อือฮึ Your rosemary
My rosemary.
อือฮึ ตัดจากต้นของลุง
Mm. So good. Mm.
แสดงว่าอร่อยนะคะเนี่ย ลุงคริสกินไปตอด
Mm.
ตอดหัวงอกงอกเหมือนเหมือนจิ้งจกอะค่ะ แมงจะชอบ ไม่ใส่น้ำตาลนะลุงไม่ชอบนะคะ
But Petssy cannot only make good, perfect Thai food, but now she start to make really yummy steak.
Yes.
Amazing. Surprise me every day.
Yes. คือถูกใจค่ะ หมูมันไม่แข็งกระด้างด้วยค่ะ วิธีวิธีทำให้สุก วิธีทำให้หมูไม่แข็ง
Mm.
ป้าทำให้ดูแล้วเนี่ยกระทะ
Yeah, good trick.
อืม ให้เคล็ดลับไปแล้ว มันนุ่ม มันทำให้หมูฉ่ำค่ะ ไม่ต้องไปใส่เบกกิ้งโซดาเลย อร่อย อร่อยลืมผัดผักเลย
Mm-hmm.
หืม
Yeah.
Did it very good make you forget ผัดผักเลยอืม
Well, mm.
อร่อยนะเนี่ย
You eat deep?
อือฮึ
Mm. I don't. I don't eat deep.
อืมคิดไม่ค่อยชอบผักสด แต่ผัดแบบนี้โอเค
Mm. But deep is not so good for my stomach.
อืม
Mm. Not like
ทำให้แกท้องอืด
Maggi.
อืม
Wow. Mm. Soft. Mm.
แค่มอซอสนะ เอาหมอไหม
Mm. No, no, fine. Um, what's room six six six?
อืม
I just quickly see it, but uh, I not watch the video, you know, I don't understand. What's that?
มันคิดพูดถึงอ่ะ คลิปห้องหกหกมันคิดบอกว่าเห็นแต่อะไรหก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 
Mm.
ที่ช่องจุดเทียนเล่า เป็นผู้ชายคนหนึ่งหาห้องเช่านะคะ Have some guy ป้าอธิบายให้ลุงฟังเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ใครอยากจะรู้ก็ไปดูที่ช่องจุดเทียนเล่าเอานะคะ
Mm.
He want to rent room
Rent a room.
near him office.
Oh, okay.
Not need to take bus or take train.
Yeah, yeah, yeah. Sure. You not want to have a long way home.
อือฮึ
Mm-hmm.
Later he be he want to be join with him เพื่อน him friend, but him friend have girlfriend.
Mm-hmm. Mm.
มัน not good for ไป stay together.
Yeah, sure.
But him ก็ ask ว่า in the room เนี่ย have this apartment still have room ไหม เพื่อน him ก็บอกว่า full, but you can go next next apartment near
Mm-hmm.
เป็น twin apartment ไง
Mm.
ก็ full too.
Full two.
But later him give money for roommate บอกว่า if have room, call him. But him just to come back to him room, she call him ว่า have
Mm.
อืม
Uh-oh.
Yeah, him ก็อืมอืม
Something fishy.
Yeah.
Mm-hmm.
อันนี้อธิบายให้ลุงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ทางบ้านอยากรู้ว่าเป็นยังไงต่อไปก็ไปดูเป็นภาษาไทยนะคะ เวอร์ชันภาษาไทย This is version English <laughs> Two version <laughs> อร่อยมากๆเลยอ่ะ ฉ่ำมาก อืม อืม
Oh.
คิดไม่อิ่มหรอกค่ะ
Wow.
อืม
Thanks.
แสดงว่าลุงชอบนะคะเนี่ย
Uh-huh.
You like?
I like.
ก็นั่นแหละ story เวอร์ชัน English
You tell the stories is really good.
อืม
Make the people like uh, like hook, you know?
อือฮึ
Yeah. Really funny.
อร่อยจริงๆค่ะ
Really Oh, very good.
หมูมันไม่แข็ง มัน และมันสุกและมันฉ่ำ เวลาลุงคริสทำอ่ะ ลุงคริสชอบเอาไปอบในตู้อบของลุงคริสอะค่ะ มันแข็ง มันเป็นตู้ย่างไงมันแข็งเป็นยูเมกอะมันแข็ง
Oh.
<laughs>
<laughs> Thanks.
Sorry for talk for two นะ <laughs> อืมนั้นใคร
Lovely. Good to know I don't need to do any more for you steaks.
จริงค่ะของลุงคือลุงในกระทะแล้วลุงก็เอาไปย่างต่อทีนี้ มันย่างมันแข็งอ่ะ ขนาดหมูยังกรอบเลยเนาะอืมเสร็จในกระทะเลยค่ะ น้ำซอสมันนี่ค่ะ อร่อย ป้ามาปรุงเพิ่มอร่อยดีจริงๆ น้ำราดน้ำซอสนะคะ สเต็กเนี่ยสำคัญมากนะคะ ถ้าน้ำราดหรือว่าน้ำซอสของสเต็กอร่อยเนี่ย ยังไงสเต็กก็อร่อย แล้วก็สเต็กอย่าทำแข็งแค่นั้นเอง ให้เนื้อมันสุก สุกแต่ไม่แข็งไม่กระด้างอ่ะ มันจะอร่อย มันเข้ากับน้ำซอส มันจะอร่อยมากนะคะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็เดี๋ยวป้าเพรชชี่วันนี้กับลุงกี้ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ขอบคุณนะคะ แฟนทางบ้านที่สั่งขนมจีนของน้องแทนไปนะคะ น้องแทนบอกโอ้โหจนสินค้าหมดเลยนะคะ ตอนนี้ต้องผลิตเพิ่มนะคะ ทำเพิ่มนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้รับของก็รอก่อนนะคะ คือ คือแบบว่าถล่มทลายเลย สั่งถล่มทลายก็ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็เป็นแฟนทางบ้านนะ คือแบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะสั่งมากขนาดนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ